ข้างหน้าโอ้ยเปเอ้ยเงอะงะคือพ่อใหญ่มึงแท้โอ้โหตอนนี้สีน้ำเงินแซะตัดบอลได้ส่งให้เพื่อนลูกนี้เห็นท่าไม่ดีส่งให้เพื่อนอีกตอนนี้คุกคิกคุกคิกบริเวณกลางสนามตอนนี้สีแดงตัดบอลได้โดยเป๋เป๋ยิงลูกนี้แต่ทิดแจ็คไม่ปล่อยโอกาสได้คว้าไว้อย่าเตะเข่าโกเจ้าของเด้อทิดแจ็คเด้อโอ้เตะมาเลยเตะมาเลยหำโอ้ยโอ้โหผมก็เอาใจช่วยตอนนี้สีแดงโดยโดยตอนนี้นาขึ้นมาแล้วสีแดงสีแดงแต่ว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยตอนนี้ไอ้ดอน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 ว่าไงโดนรุมแล้วตอนนี้เอาสีแดงตะตอนลูกนี้ตะตอนเห็นท่าไม่ดีเคลียร์ทิ้งออกไป เออ บักพากน้องนัดขยัลเงือบ โอ้ตอนนี้ว่ายังไงว่ายังไงตะวัดคือบอลแลนเอาบอลเฮ้ยเบอร์สิบเจ็ดนั่นไหมเฮ้ยตะวัดเฮ้ยตอนนี้ไปแล้วตอนนี้ยังไม่เข้าโอ้ยเปิดโอ้ยน้ำฝนจะยิงหรือไม่เตะขึ้นมาข้างหน้ายังไม่ผ่านไอ้ปลอกไอ้ปลอกว่าไงไอ้ปลอกหลบหนึ่งหลบสองไปแล้วยิงลูกนี้ยังแซะไปได้ลูกนี้กองหน้าชาร์จไป ลูกนี้นะครับผู้รักษาประตูยังไม่หลับนะครับนี่ตั้งแต่เมื่อคืนเนื่องจากตื่นเต้นว่ามืออื่นมีแข่งกีฬาสีคอยบ่นอนเด้อเพราะคอยขอเล่นฟรีไฟก่อนว่าเออโนตอนนี้เตะขึ้นมายังไม่ผ่านสีแดงแต่สีน้ำเงินเป๊กอะเป๊กอะเออลูกนี้เป๊กกับฝนลุกแล้วคนเก่งลุกเออแลนแล้วนั่นแหละสุดยอดเลยเฮ้ยนักกีฬาเจ็บบ่เป็นบ่เห็นลุงบ่แลนเลยให้มันเต็มที่เลยได้โอกาสแล้วลูกหลานของหนองแวงทุ่มไปเลยหรือลูกเตะคอร์เนอร์ไอโอเตะเร็วเตะไปให้เพื่อนแม่นๆเด้อเออวิ่งไปเตะลูกนี้ยังไม่ผ่านหมอนี่มันลูกหลานผู้ใดเนาะ ผมบ่ฮู้จักพ่อใหญ่แม่ใหญ่มัน นะครับ ผู้รักษาประตูของไอ้หลานของไอ้ คุณพ่อณปันรำนะครับนี่
แก็บแก็บ
ตอนนี้แก๊บแก๊บเปลี่ยนตัวกับเปนะครับแก๊บกลางเลยนี่เนื้อกบของไงบ่ ตอนนี้ผู้ตัดสินนะครับ ที่หนึ่ง